ชีวิตนก ชีวิตเขานี่ก็คือกันล่ะกับชีวิตคนเนาะพี่น้องเนาะ นกแต่ละโตหากินหาอยาก เกิดขึ้นมาแล้วก็หากินเลี้ยงชีพแล้วก็ตาย แต่ละโต มันแตกต่างกันหม้องว่าเขาทำความดีบ่ได้ล่ะ แต่ว่าคนทำความดีได้ คนเกิดมาเพื่อสร้างบารมี แต่ว่านก พวกนกพวกหยังนี่น่าสิเกิดมาเพื่อใช้กรรม เกิดมาเพื่อใช้กรรมเพื่อสืบพันธุ์แล้วก็ตาย พวกนกมันนี่ ตอนนี้ก็อยู่นิคมลาดกระบังครับ อยู่ในนิคมลาดกระบัง มารอเอาแท่ง มารอเอาแท่งกลับ มารอเอาแท่งกลับบริษัท ตอนนี้ก็เวลาบ่าย 2 6 นาที เป็นวันเสาร์ที่ 10 เดือนกันยายน 2565 อยู่ไปซ้ำตายครับพี่น้อง ทำความดีไป มีโอกาสทำบุญก็ทำไป ชีวิตก็มีแค่นี้แหละครับ ชีวิตบ่ได้มีหยังมากมาย ทำดีเมื่อมีโอกาส ถ้าตราบใดที่ยังมีลมหายใจแล้วบ่ทำดีอยู่ก็ถือว่าเสียโอกาสพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นว่า ตอนยังมีชีวิตอยู่นี่กินข้าวกินน้ำ แต่ว่าตอนตายไปแล้วกินบาปกินบุญ ถ้าตอนเรายังมีชีวิตอยู่นี่ เราบ่ทำบุญไว้พี่น้อง ตายไปเราสิกินหยัง นี่ก็คือเหตุผลหนึ่งที่ผมมักทำบุญ ผมก็ทำของผมไปเรื่อยๆพี่น้องทำบุญ ทำมื้อละเล็กมื้อละน้อย5 บาท10 บาทผมก็ทำไป หรือว่ามีโอกาสสิเอื้อเฟื้อ สัตว์เล็กสัตว์น้อยเอื้อเฟื้อเพื่อนมนุษย์ผมก็ทำไป อย่างละเล็กละน้อยตามกำลังเจ้าของ เพราะว่าจักมื้อใดสิตายนะพี่น้องบ่รู้ว่ามื้อใดสิตาย ตายไปแล้วถ้ามีนรกสวรรค์อีหลีก็คือสิบ่ขาดทุนดอก ถ้าคิดว่าเจ้าของได้เฮ็ดได้สร้างมาพอสมควรคือกัน โอเคครับผมพี่น้อง โอเคครับก็ขอให้ทุกชีวิตมีความสุข สาธุครับ